สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปนะคะเฮอนะคะ ตัวเซตแปรงแต่งหน้า เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่สวยมากๆนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เขาเรียกว่ากำลังเริ่มที่อยากจะซื้อเซตแปรงแต่งหน้าเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยจะมีขายนะคะใน eBay เนาะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ตอนแรกตาลนึกว่าเป็นของอเมริกา แต่ว่าไปมากลายเป็นของฮ่องกงนะคะ เพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์อเมริกาเขาก็สั่งซื้อกันทาง eBay ไอเราก็นึกว่าเออของอเมริกาเนาะ ตกลงเป็นของฮ่องกงใกล้บ้านเราแค่นี้เองนะคะ ซึ่งเซตเนี่ยเขามีหลายๆแบบนะคะ แต่เซตที่ตาลจะเอามานำมา เอ่อเอามานำมา จะเอามาเห่อให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็จะเป็นเซตพื้นฐานนะคะ ซึ่งมีซึ่งมีทั้งหมดนะคะ สิบห้า ชิ้นด้วยกันนะคะ ในเซต เป็นเซตแบบไหนเราไปดูกันเลยค่ะ ทันทันมาแล้วค่ะ นี่ก็คือเซตแปรงนะคะที่ตาลได้สั่งนะคะ พรีออเดอร์ไปนะคะ ซึ่งเซตนี้เนี่ย เป็นเซตที่สวยมากนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ชิ้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตาลสั่ง อันนี้ตาลก็สั่งมานะ เป็นที่ตั้งแปรงนะคะ อยู่ในเหมือนกับเป็นเซตของเขาเลย เพราะว่าตาลลองเอาพวกแบบซิกมาหรือว่าแปรงของ แม็ก มาใส่นะคะ ก็ใส่ไม่เข้าเนาะ สงสัยว่าเขาทำมาเฉพาะของแบรนด์นี้เลยนะคะ เอ่อ ตัวนี้นะคะ แบรนด์นี้ Jessup นะคะ หรือว่า Jessup นะคะ มันเป็น เอ่อ ตัว J ตัว E ตัว S S แล้วก็ Double S นะคะ แล้วก็ ยู พี นะคะ Jessup นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะมีแปรงหลายๆแบบ หลายๆสีด้วย แล้วก็ตาเนี่ยชอบเซตนี้เพราะด้วยสีของเขานะคะ ซึ่งเซตนี้จะมีทั้งหมด สอง สีนะคะ ก็คือสี เอ่อ Mermaid นะคะ แล้วก็เป็น Purple ตัวนี้นะคะ ซึ่งตาลก็ เขาแนะนำว่าเออตาลเอาสีม่วงไหม เพราะว่าสี Mermaid ที่เป็นสีเขียวเนี่ยคนใช้กันเยอะแล้วนะคะ ซึ่งตาลก็โอเคค่ะ ไม่มีปัญหาสีไหนก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยนะคะ ว่าแปรงแต่ละชิ้นเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเหมือนกับเป็นการเห่อเซตแปรงตัวนี้ แล้วก็เป็นการอธิบายไปในตัวนะคะ ว่าแปรงแต่ละชิ้นเนี่ยเขาใช้ทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้แบบที่คู่มือบอกก็ได้มันแล้วแต่เรานะคะ ว่าเราอยากจะใช้เขาทำอะไรเนาะ ซึ่งอธิบายก่อนว่าตัว Jessup ตัวนี้นะคะ จะเป็นแปรงขนสังเคราะห์นะคะ สามารถใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นทั้งตัวลิควิดน้ำนะคะ แล้วก็เป็นฝุ่นนะคะ แล้วก็เป็นครีมได้ด้วย เอ่อ สิบห้า ชิ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างมากเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า ใครคิดว่าเซต สิบห้า ชิ้นมันมากไปนะคะ ก็รู้สึกเขาจะมีเซตแบบ สิบ ชิ้นด้วยนะคะ เป็นพื้นฐานในการลงเบสรองพื้นต่างๆนะคะ แบรนด์นี้น่าสนใจตรงที่ว่าขนแปรงเขานะคะ ที่ตาลจับดูเนี่ยมันค่อนข้างนิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ feeling ที่เป็น feeling แบบแปรงแพงๆอะค่ะ เซตนี้เนี่ยตาลพรีออเดอร์มาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงนะ ถ้าเกิดว่าเอ่ เพื่อนๆสั่งใน eBay เองเนี่ยมันจะถูกกว่านี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งเองก็ต้องถูกกว่าอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าตาลสั่งเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่า เเพิ่งไปรู้จักกับทาง Instagram ไอ จี จากร้านนี้ก็เลยสั่งจากร้านนี้มาลองดูก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการสั่ง pre-order เนี่ยมันก็รวดเร็วทันใจนะ บางทีเราก็สามารถที่จะแบบว่าได้ของทันทีถ้าเกิดเขามีสต็อกสินค้าอยู่แล้วด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าตาลสั่งจากร้านอะไรร้านอะไรมีขายบ้างเดี๋ยวตาลจะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างนะคะ ก็จะมีหลายๆร้านที่ตาลเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวตาลจะเอ่อเขียนไว้ให้ข้างใต้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลซื้อมาเองนะ ไม่ได้มีใครส่งมาเพราะว่าเดี๋ยวจะงงว่าเออแบบว่าใช้ทำอะไรนะ
ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มมันที่มาเริ่มมันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกตัวนี้เลยค่ะ เขาก็จะมีปลอกพลาสติกเข้ามาให้ด้วยเนาะ ตัวนี้เนี่ยทางในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เรียกว่าตัว powder นะคะ เป็นแปรงปัดแป้งนะคะ ซึ่งขนาดด้ามเนี่ยจะใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นพู่ๆนะคะ พอใช้ไปเนี่ยมันก็จะแบบว่าสามารถที่จะปัดแป้งได้ทั่วหน้า ซึ่งขนาดไซส์เนี่ยค่ะก็กำลังพอดีนะ ตาลคิดว่ามันไม่ใหญ่เกินไปนะ บางแปรงเนี่ยมันใหญ่มากซะจนแบบตาลคิดว่าแบบมันต้องเอาไปปัดอย่างอื่นนะคะ ปัดแป้งอ่ะมันจะแบบเหมือนกับว่ามันเลยตัวหน้าเราไปเนาะ อย่างเช่นเดี๋ยวตาลให้ดูนะ อันนี้คือ Sigma นะคะ อันนี้รุ่น Bunny นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือดูหัวเขานะคะ คือหัวเขาแบบว่า คือมันนิ่มจริง แต่ว่าคือมันใหญ่เกินไปที่จะเอามาปัดแป้งอะสำหรับตาลมัน bronzer แล้วอะค่ะ ตอนนี้คือตาลใช้ปัด bronzer ทั่วหน้าเหมือนกับตัว Real Technique เนาะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันไซส์แบบกำลังดีนะคะ ใช้ปัดแป้งนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะใช้ปัดแบบว่าตัว blush on ก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็มันก็ดูเหมาะสำหรับการปัด blush on ด้วยเหมือนไปนะคะ
ต่อกัน
เป็นไซส์นี้เลยค่ะ เล็กลงมาหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็น brusher นะคะ ซึ่ง brusher ก็คือใช้กับ blush on นั่นเองนะคะ ตัวปัดแก้มนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลว่าไซส์พู่ของเขาเนี่ยแบบดูดีมากเลย คือมันไม่ มันไม่ มันไม่ มันไม่เป็นทรงแบบแบนๆนะคะ มันเป็นพู่ขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ ซึ่งเวลาปัด blush on ตาลคิดว่ามันก็น่าจะโอเคนะคะ แบบอืมใช้ปัด blush on เอาหัวแบบนี้ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนจะใช้แบบว่าใช้กับแป้งแล้วก็ไปเซตแบบว่าช่วงใต้ตาก็ได้นะ คือตาลว่ามันก็ลงลงโอเคเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะ คือตัวนี้เนี่ยปัดได้ทั้งแป้งนะคะ แล้วปัดได้ทั้ง blush on แล้วก็ใช้เซตใต้ตาได้ด้วยนะคะ มาที่ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ ชื่อว่า buffing ค่ะ ซึ่งตัว buffing เนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่า buff นะคะ buff คือการแบบว่าวนๆนะสำหรับตานะคะ บางคน buff อาจจะแปลว่าอย่างอื่น แต่ของตาเนี่ยแปลว่าอีหัวลักษณะเนี้ยซึ่งตาลชอบตัวนี้มากที่สุดนะคะในเซตเนี่ย เพราะว่าตาลว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาลงรองพื้นมันน่าจะโอเคมากๆ ซึ่งตาลเนี่ยได้ของมานานแล้วแต่ตาลยังไม่อยากใช้อยากจะมาเหยเพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นพู่เป็นพุ่มเลยนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความหนาพอดีที่จะแบบลงรองพื้นนะคะ โดยการลงเนื้อลิควิดนะตาลคิดว่าแล้วก็แบบใช้วนๆๆแบบนี้นะคะ ก็น่าจะได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช้ลงออรองพื้นนะคะ ลักษณะแบบนี้เนี่ยใช้ทำ contour ได้นะคะสำหรับตาลก็คือเวลาเพื่อนๆทำปากจูอื แบบนี้นะ แล้วก็แบบปัดเนื้อ contour นะคะ มันก็คือจะลงกรอบตรงนี้พอดีนะคะ เพราะด้วยด้วยขนาดแล้วก็ด้วยด้วยไซส์ของเขาเนี่ยมันพอดีเลย สามารถทำให้มันพอดีกับ contour ได้แต่ตาลคิดว่าตัวนี้ตาลน่าจะเอาไปใช้กับรองพื้นดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านเนี่ยตาลคิดว่ามันอ่านได้สองแบบนะ มันคือ angle face แล้วก็ angel face นะคะ คือทั้ง angle เพราะว่ามันเป็นขอบตัดแบบนี้นะคะ มันเหมือนกับ angle triangle อะแล้วก็ angel face ก็ก็มันเขียนอย่างนั้นเนาะ แต่ตาลก็ไม่รู้ว่าตกลงตกลงว่ามันเรียกว่าอะไรแน่ แต่ว่าคือตัวแปรงอันเนี้ยถ้าเกิดว่าไปดูยูทูบเบอร์ฝรั่งเนี่ยเขาก็คือจะใช้อยู่ไม่กี่แบบค่ะ แปรงลักษณะหัวตัดแบบนี้นะคะ เขาจะใช้ในการลงรองพื้น เพราะว่ามันสามารถที่จะแบบซอกซอนเข้าไปในตัวแบบว่าร่องได้อย่างดีนะคะ แบบว่าปกปิดนะเซตแบบว่าตัวรองพื้นตัวคอนซีลเลอร์นะคะ ตรงนี้ได้เลยเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตาลก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ลงรองพื้นได้เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ความถนัดว่าเพื่อนๆชอบแบบหัวพู่แบบเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้ตัว buffing นะคะ หรือว่าตัว angle นะคะ มันก็คือมันใช้ได้ทั้งสองอย่างอยู่ที่เพื่อนๆอยากจะใช้แบบไหนแล้วก็ถนัดแบบไหนมากกว่า ถ้าในกรณีที่ไม่ได้ใช้ลงรองพื้นนะ ตาลคิดว่าตัวนี้น่าจะเอาแบบว่าไปทำตัวแบบใช้กับผลิตภัณฑ์ครีมต่างๆนะ brush ก็น่าจะได้นะคะ ก็คือเพราะว่าหัวมันค่อนข้างที่จะแบบว่ายืดหยุ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเราเอามาแบบว่าวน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 ตัวครีม brush ก็น่าจะให้ให้ feeling ที่แบบว่า smooth นะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะตาลคิดว่าตัวนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกัน ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า foundation brush นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าเพื่อนๆติดตามยูทูบเบอร์ฝรั่งมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของการมีแบบว่ายูทูบเบอร์เกิดขึ้นเนี่ย จะเห็นว่าแปรงลักษณะนี้เนี่ยเขาจะใช้กันเยอะมากเลยนะคะ ในการลงรองพื้น ก็คือเราใช้กับเนื้อ liquid ใช่ไหมแล้วก็แบบค่อยๆที่แบบว่า stroke นะคะ แบบว่าช็อตสั้นๆนะคะ แบบไม่ได้ลากปื๊ดไม่งั้นมันจะเป็นรอย แต่ด้วยความที่มันต้องคอยระมัดระวังมากเนี้ย มันก็เลยไม่เป็นที่นิยมนะคะ ปัจจุบันเขาก็เลยทำแปรงที่เป็นไอสองตัวที่ตาลให้ดูไปนะคะ มันง่ายต่อการแบบว่า control มากกว่า ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเขามีมาอยู่แล้ว ทีนี้ใช้ทำอะไรได้นะคะ คือบางคนก็ยังเอาไปลงรองพื้นตามชื่อของเขาเลย แต่ว่าสำหรับบางคนก็เอาไปทำอย่างอื่น บางคนเก็บไว้เลยนะคะ ไม่ได้ใช้สำหรับตาลเนี่ย ตาลเอามาใช้เซตแป้งนะคะ ที่เป็นแป้งลงใต้ตานะคะ ตาลคิดว่าด้วยความที่ curve มันเป็นแบบว่าตัวพีระมิดแบบเนี้ย มันจะเข้าในซอกตาเราได้นะคะ แบบค่อนข้างที่จะเข้าในซอกตาเราได้แบบนี้เนาะ ตาลก็แบบชอบเอามาแบบว่าปัดนะคะ แบบลงเซตตัวที่เป็นแป้งเซตใต้ตาแล้วก็ตามซอกจมูกอะไรอย่างงี้นะคะ แบบเซตแป้งแถวๆขอบๆอย่างนี้นะคะ ตาลว่ามันโอเคมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีแปรงตัวนี้อยู่แล้วไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรนะ ตาลคิดว่าเอาไปลองใช้เซตพวกแป้งใต้ตาตามร่อง ลึกๆตรงใบหน้านะคะ มันใช้โอเคมากไปนะคะ
มาที่ด้ามถัดจริงๆ
ด้ามนี้เรียกว่า contour brush นั่นเองค่ะ contour ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น contour นะคะ เพราะฉะนั้น shape ของเขาจะทำมาสำหรับการ contour โดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อฝุ่นหรือเนื้อครีมนะคะ ก็สามารถใช้แปรงลักษณะตัวแบบนี้ได้เนาะ เพราะมันจะให้ curve ที่แบบว่า อืม เข้าร่องแก้มพอดีนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะใช้ทำ contour นะ ตาลคิดว่าใช้ มันใช้ได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการ contour มากที่สุดแล้ว เพราะว่าด้วยด้วยลักษณะของเขาอะอืมมันเข้าร่องแก้มนะคะ
นี้นั่นได้ดีนะ
มาที่ลาย อายแชโดว์กันบ้างนะคะ ตัวนี้เรียกว่า blending brush นะคะ ซึ่งใครที่ไม่มี blending brush นะคะ ปกติแล้วเนี่ยตาลคิดว่าตัวนี้สำคัญมากเลยในการที่จะช่วยแบบว่า blend ทุกอย่างที่เพื่อนๆใช้ให้เข้ากันนะคะ อย่างเช่นแบบเราแต่งตาอย่างเงี้ยแล้วสีมันแบบว่าเป็นเป็นตอนๆนะคะ แปรงพุ่มๆตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยแบบว่า blend ให้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อตัวอายแชโดว์ของเพื่อนๆอะมันไม่เป็นคราบเป็นตอนนะคะ เราก็แบบจะใช้ blend แบบว่าช่วงแบบนี้นะ แล้วก็แบบ blend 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 ให้มันเข้ากันนะคะ มันก็จะแบบว่า ตอนมันก็จะไม่มีเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คือตามชื่อเลยนะคะ blending ต่อไปมาที่ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ fluffy shadow นะคะ fluffy เนี่ยตาลคิดว่าใช้ลง เอ่อเขาเรียกว่าลง eye shadow นั่นแหละ ก็คือลง eye shadow ตัวที่เป็น base ก่อนนะคะ เวลาเพื่อนๆจะลงแบบว่าสีตาเนี่ย ถ้าเกิดแต่งหลายๆสีเนี่ย มันก็จะต้องลง base ก่อน ก็คือการลงสีพื้นนะคะ ที่จะแบบว่าเป็นสีรองให้ตาเราเวลาลงสีอื่นๆเนี่ย มันมีความ smooth นะคะ ตัว fluffy ตัวนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าใช้ลงตัวตัว eye shadow สีแรกนะคะ แบบที่ลงแบบว่าเต็มเปลือกตาแบบเต็มไปเลยนะคะ แบบว่าทั่วทั้งตาไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีตัวนี้อยู่นะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้แบบว่ามาลงแบบว่าได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าด้วยความที่ใหญ่ของตัว Jessup ตาลคิดว่ามันสามารถเอามาทำแบบว่าลงแบบว่าใต้ตาได้ด้วยนะ อันนี้มันก็พอดีกันเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ถนัดแปรงใหญ่ๆนะ ตัวนี้ก็สามารถเอามาเซตนะคะ แป้งใต้ตาได้เช่นเดียวกันที่แปรงอันนี้นะคะ
ไปมากัน
ซึ่งเป็นแปรงหัวดินสอนะคะ บางคนก็อาจจะเรียกว่า pencil นะคะ pen เอ่อ pencil brush แต่ว่าตัวของ Jessup เขาเรียกว่า precision นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถใช้ในการที่จะทำเอ่อ create look ที่เป็นแบบว่าหางนะคะ ให้แบบมีความแบบว่ายาวขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแปรงลักษณะหัวดินสอเลยนะคะ ก็คือเป็นพุ่มขึ้นมาแบบว่าเป็นหัวดินสอนะคะ มันจะแบบว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้แค่ไม่กี่ ไม่กี่อย่างนะ ก็คือหนึ่งนะคะใช้แบบว่า create นะรอยนะคะ curve เวลาเราเขียนแบบเหมือนกับเราวาดศิลปะเลยนะคะ ก็คือ create ขึ้นมานะคะ แล้วก็เพราะหัวมันเหมือนดินสอไง มันจะให้ความเฉียบแหลมเปียบให้เรานะคะ กับอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ที่ตาลเอามาใช้ตาลเอามาใช้ลงแบบพวกไฮไลท์หัวตานะก็คือจิ้มสีนะคะ แล้วก็มาลงตรงแบบว่าตรงเนี้ยตรงแบบว่าตรงหัวตานะคะตาลว่าเขาก็ใช้งานได้ดีทีเดียวทั้งกับเนื้อครีม แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้อฝุ่นนะคะ ก็ได้ทั้งสองอย่างเลย มาถึงตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยบางทีก็ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบสิบอ่าสิบเซตแบบสิบชิ้นก็จะไม่มีให้นะ ส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยจะให้เฉพาะในเซตที่เป็น สิบสอง ชิ้นขึ้นไปนะคะ เท่าที่ตาลดูหลายๆแบรนด์มานะคะ ตัวนี้ก็คือแปรง ตัวนี้คือ spoolie นั่นเอง spoolie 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 ก็คือแปรงปัดขนคิ้วนะคะ ซึ่งก็ใช้ได้อย่างเดียวนะ ใช้ปัดขนคิ้วใช้เลยละกัน ไหนๆก็เอิ่มแล้วก็คือใช้ปัดขนคิ้วให้มันเรียงเส้นกันอย่างสวยงามนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ได้แค่อย่างเดียวแน่นอนนะคะ แล้วก็ใครที่มีอยู่นะ ลอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเวลาเราปัดขนคิ้วว่าไม่อยากจะแบบ ไม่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 ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเขียนคิ้วเนาะ ถ้าเกิดเราอยากได้ลุคธรรมชาติหรือน้องๆนักเรียนนะคะ นักศึกษาที่แบบไม่ได้แต่งหน้าจัดเนี่ย เวลาก่อนออกจากบ้านถ้ามีตัวนี้ก็ดีนะ คือเรา เวลาเราอาบน้ำอย่างเงี้ย คือคิ้วมันจะแบบว่าแบบชี้โดชี้เดอะค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้ในการที่จะปัด โดยที่ไม่ต้องลงอาชาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะตัวฝุ่นหรือตัวที่เป็นแบบว่า brow pencil อะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเราลงเราปัดกับอันนี้เนี่ยมันก็จะให้รูปที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูแบบคิ้วจัดเรียง มาได้สวยนะคะ
มางาม
ตัวนี้ยิ่งไปยิ่งเล็กเนาะ ตัวนี้คือ angle liner นะคะ angle liner ก็จะเป็นแบบว่า หัวตัดนะคะ ถ้าเพื่อนเห็นเนี่ยมันจะเป็นหัวตัดนะคะ มันเป็นแปรงลักษณะแปรงหัวตัด โอเค เห็นไหมเนี่ย พยายามให้เห็นมากเลยเพราะว่ากล้องไม่ค่อยโอเค ใช้สำหรับลง eyeliner ที่เป็นแบบเจลนะคะ แล้วก็เป็นแบบฝุ่น รวมถึงการใช้เขียนฝุ่นที่เป็นเขียนคิ้วได้ด้วยนะคะ ซึ่งแปรงลักษณะแบบนี้ตาลไม่ค่อยเอามาเขียน liner หรอกค่ะ ตาลรู้สึกว่าของตัว Jessup เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ตัวตัวความยาวของขนมันยาวเกินไปที่จะ control ในการที่จะแบบว่าเขียนอายไลเนอร์นะคะ ก็คงจะเอามาแบบว่าเขียนคิ้วหรือว่าเอาคงเอามาเขียนแบบว่าตัวเอ่อ inliner ที่เป็นตัวใต้ตานะขอบตาล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะใช้อย่างนั้นมากกว่า แต่สำหรับใครที่เก่งในการเขียนแบบว่าตัว gel liner นี้นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย เพราะว่ามันเหมาะสำหรับการเขียนแบบตัวอะไรที่มันเข้าร่องเข้ารอยที่ตานะคะ แบบที่เป็นเนื้อเจลแล้วก็เนื้อฝุ่นเนาะ ต่อไปมากันที่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าหัวแปรงยาวๆหน่อยนะคะ ตัวนี้คือ คอนซีลเลอร์นะคะก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ เป็นแปรงหัวรูปทรง แบนๆนะคะ แล้วก็เนื้อหนาๆตัวตัวตัวขนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแบบว่า หนานิดนึง เพราะว่าเขาเอามาให้เราใช้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ก็คือปกติเราจะใช้แปรงลักษณะนี้ลงคอนซีลเลอร์ที่เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ สามารถลากมาได้แบบนี้เลยแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ หรือว่าจะลงตามซอกตรงนี้นะคะคอนซีลเลอร์นะคะ แต้มนะคะ หรือว่าใช้ลงคอนซีลเลอร์ที่เป็นสำหรับการแต้มสิวหรือว่าจุดด่างดำก็ได้นะคะ ก็คือแบบว่า dot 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 นะคะ แล้วก็ใช้ตัวฟองน้ำหรือว่าใช้นิ้วนะคะ ในการที่จะแบบเกลี่ยคอนซีลเลอร์ให้มันเท่ากันนะคะ ก็คือเป็นการใช้แปรงเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้มือแค่นั้นเอง ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมตัวนี้ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถที่จะใช้มือ ในการที่จะ dot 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 ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าใครมีก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ ต่อไปมากันที่ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหัวพุ่มนะคะ หัวพุ่มคล้ายๆกับตัว pencil นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแปรงลง eye shadow นะคะ ที่เป็นเขาเรียกว่า small shadow นะคะสำหรับในเซตนี้ มันก็คือง่ายๆค่ะ ก็คือใช้ในการที่จะแบบ เมื่อกี้เราจะมีแปรงที่แบบว่าเป็นแปรงลงตัว eye shadow ที่เป็นสีพื้นที่เป็นพื้นแล้วใช่ไหมคะที่พูดไป อันนี้ก็จะเหมือนกับว่าเรามาใช้เขาในการที่จะแบบว่าลงสีอื่นๆ เพิ่มเติม เช่นสมมติเราลงพื้นไปสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วเราอยากจะแบบว่าลงตัวสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราก็เปลี่ยนแปรงนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เนี่ยในการที่จะแบบว่าลงสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ค่อยๆ ใช้แปรงที่เป็น blending brush นะคะ แล้วก็ blend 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 ให้มันเข้ากันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสารพัดประโยชน์นะ คือใช้ได้ในหลายๆอย่างมากันที่ตัวนี้เลยค่ะ
ต่อมานะคะ
ตัวนี้จะเป็นหัวพุ่มๆ ไม่พุ่มนะ ตัวนี้เป็นแบนๆ แต่ว่าบานๆแบบนี้นะคะ ซึ่งในเซ็ตเขาเรียกว่า crease นะคะ crease เนี่ยเป็นแปรงที่ก็สร้าง crease นะ <laughs> crease คืออะไร คือการแบบว่าสร้างนะคะ แบบว่าแนวจริงๆอ่ะมันก็เหมือนกับไอตัว pencil อีกอะค่ะ แค่ว่าใครถนัดหัวแบบไหน ตัว pencil ก็คือเราสร้างให้มันแบบเฉียบใช่ไหมคะ แบบว่า สร้างแบบว่ากระบอกตาให้มันดูแบบว่าเฉียบเนาะ แต่ว่าตัวนี้เหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับ เป็นอีกแบบนึงที่เพื่อนเพื่อนอาจจะไม่ถนัดแบบที่เป็นหัวดินสอมันอาจจะ control ยาก แต่ว่าแบบนี้เนี่ยจะ control ง่ายกว่านะสำหรับตาลก็คือแบบพอเราสร้างตัวกรอบ สมมติเราวาดลงไปแล้วเนี่ย แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการที่จะ blend ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัว blending ก็ได้ เพราะว่าด้วยตัวหัวของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ blend ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องไปใช้ blending brush อีกรอบนะคะ
ท้ายนะคะ
เป็นคล้ายๆแปรงอเนกประสงค์นะสำหรับตาลก็คือว่าเราสามารถที่จะใช้เขาได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ในการที่จะแบบว่าเขียนตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะคือ inliner นะคะ ทั้งบนทั้งล่างหรือว่า create นะคะ ลุคที่เป็นเส้นกับผลิตภัณฑ์ครีม หรือว่าจะใช้ปัดคิ้วก็ได้นะ คือตาลใช้อันนี้เขาหลาย ๆ แบบมาก ๆ เลย แต่ส่วนใหญ่แล้วแปรงหัวลักษณะนี้ แปรงหัวลักษณะนี้เนี่ยตาลจะใช้กับเป็นเขาเรียกว่าใช้กับขอบตาล่างมากกว่า เป็นยังไงบ้างคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวนะคะ การใช้แปรงนะคะของตาลด้วย แล้วก็เป็นการเห่อนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรงแต่งหน้าเซตใหม่ของตาลนะคะ ซึ่งเซตล่าสุดที่ซื้อเนี่ยก็คือเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะ นั่นก็คือตัวเซตบันนี่ที่โชว์ให้ดูนะคะ ที่เหลือก็จะซื้อมาเป็นชิ้นๆเนาะ อย่างเช่นของ แม็ก นะคะ ของตัวเอ่อ แอล เอ Girl นะคะ แล้วก็จะมีของ เอ่อของแบรนด์ต่างๆที่ไปซื้อด้ามแยกมาค่ะ แต่เป็นเซ็ตก็ไม่ค่อยได้ซื้อมานานมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้คิดว่าเราควรจะมีแปรงเซ็ตใหม่สักแปรงหนึ่งที่ราคาไม่สูงมากนะคะสำหรับใครที่มี budget นะคะ ประมาณเอ่อแปดร้อย บาทขึ้นไปไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะตาลคิดว่า Jessup นะคะเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจแล้วก็ราคาไม่ไม่ใจร้ายไม่โหดกับเราจนเกินไปนะคะ แล้วก็ได้แปรงที่คุณภาพค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวจะเห็นตาลใช้แปรงตัวนี้นะคะ ในลุคต่างๆ ที่ตาลจะแต่งหน้านะคะ เป็นคลิปในคลิปถัดๆไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรู้ว่าตาลใช้แปรงอะไรในการแต่งหน้าบ้างนะคะ ในเซตนี้ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ กด
ก็อย่าลืม
กด subscribe นะคะ ให้ช่อง Goldenfish สามสิบสอง ของตาลนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์รัวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ สุดท้ายก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ เมื่อตาลอัปโหลดคลิปโดยทันทีเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ รายละเอียดของแปรง Jessup ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวตาลจะเขียนนะคะ ร้านที่ตาล pre นะคะ แล้วก็ตาลจะเขียนรายละเอียดของตัวแปรงเนี่ยไว้เพิ่มเติมนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะลงไปอ่านที่ description box ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
같아 몰 라 몰 라 숨도 못 쉰대. 나 때문에 힘들어.